สวัสดีครับช่องวิกเตอร์วิกเตอร์ข่าวอะไรรุนแรงทะลุนรกนะครับวันนี้จะพามารู้จักกับประวัติของสาวสวยคนดังแห่ง เอ็ม วี ที่โคตรพ่อโคตรแม่ดังนะครับอย่างธาตุทองซาวด์นะครับก็คือคุณหลินมชณตครับ ก็เพลงนี้เนี่ยเดี๋ยวบอกเลยครับสงกรานต์ปีนี้เปิดกันสนั่นแน่นอนครับสำหรับธาตุทองซาวด์ โดย ยังไม่ได้อมแต่จะเลียกันแล้วจะบ้าเลยครับยังโอม motherfucker ครับเรารู้จักประวัติของคุณหลินมชณตครับนางเอก เอ็ม วี ที่เขาบอกว่าคนนี้แหละรับบทเป็นอีกี้มันเป็นสกอยก็คือเป็นบทแบบ แสดงแทน เพื่อนหญิงของยังโอมสมัยเรียนธาตุทองซาวเนี่ยว่าโอ้ยอีนี่เนี่ยเป็นสกอยแล้วก็ ผู้พาผู้บ่อยมาสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตไม่ไม่ไม่ work แบบเปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work เออก็คือเป็นสาวแซบสาวซ่าสาวผมสั้นยุค วาย ทู เค เนี่ยฮะจากการแต่งหน้าทำผมเนี่ยที่แต่งหน้าคุณหลินออกมาเนี่ย ก็ต้องบอกว่าเป็นเทรนด์แฟชั่นยุคนั้นนะเพราะว่าสาวๆเนี่ยก็จะซอยผมแล้วก็ทาปากแล้วก็สอนรถมอเตอร์ไซค์หนุ่มๆเนี่ยไปสกอยสเกิร์ตกันนะครับสำหรับประวัติของคุณหลินมชณตเนี่ยปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปีนะครับดีกรีเธอเป็นนางแบบแล้วก็นักแสดงซีรีส์ต่างๆนะครับภาพของเธอก่อนหน้านี้เนี่ยก็ใครจะจำได้ก็เป็น แฟนสาวของ โทนี่รากแก่นนะฮะแต่ว่าเลิกลากันไปแล้วแล้วก็มักจะรับบท ในซีรีส์เนี่ยเป็น คล้ายๆเลสเบี้ยนครับเป็นหญิงชอบหญิงนะฮะเพราะว่าด้วยหน้าตาเธอที่มันเขาบอกว่าดูดูเท่นะดูหล่อนะเออแต่ว่าวันนี้เนี่ยพอมาแต่งเป็นอีกี้มันเป็นสกอยเนี่ยทำผมแบบนี้เนี่ยมันดูแบบเปรี้ยวซ่าเหมือนโซดาสิงจะบ้านะครับไม่ใช่ครับก็ ชื่อจริงนะครับหลินมชณตสุวรรณมาศอ่าเกิดเมื่อวันที่สามสิงหาคมสองพันห้าร้อยสามสิบห้าภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดขอนแก่นนะจบการศึกษาจากโรงเรียนสายน้ำผึ้งปริญญาตรีรั้วมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับเข้าวงการบันเทิงจากการเดินแบบ เป็นซูเปอร์โมเดลนะครับแต่ว่าคุณหลินเนี่ยโอ้โหแรกๆเนี่ยเข้ามาตั้งแต่ม ห้าครับหลังจากนั้นก็มีผลงานแฟชั่นมากมายให้กับแบรนด์ดังนะครับ แล้วก็เริ่มได้เล่นมิวสิกวิดีโอแล้วก็ภาพยนตร์รวมถึง ซีรีส์ ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม นะครับ ผลงานดังๆก็อย่างละครเรื่องหลงไฟนะครับปี สองห้าหกศูนย์ ละครเรื่อง Voice in the Rain เสียงรักในสายฝนปี สองห้าหกสี่ แล้วก็ภาพยนตร์ มิสเตอร์ Hurt มือวางดับเจ็บ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ รวมถึง เอ็ม วี ดังอย่างคุกเข่าของวงค็อกเทลครับก็เรียกว่าทำมาหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนางแบบนักแสดงรวมถึงการเป็นยูทูบเบอร์เลยครับซึ่งเธอก็กำลังทำอยู่นะครับเดี๋ยววันนี้เราเอาภาพจาก IG หลินมชณตมาฝากกันนะครับให้ทุกคนได้เห็น ไลฟ์สไตล์ตัวตนของสาวหน้านิ่งคนนี้ที่วันนี้มารับบทเป็นอีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตนะครับ ก็ถือว่าสวยแซ่บแล้วก็ลุคเนี่ยสาว วาย ทู เค ยุคไฮไฟจริงๆนะครับอันนี้พารู้จักกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องวิเตอร์วิเตอร์ข่าวไรเร็วแรงทะลุนรกครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Can, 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 can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can, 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 can you help me? I need more energy. G, G. There's always a choice. Can you help me? Can, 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 can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can, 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 can you help me? I need more energy. G, G. There's always a choice.